รสชาติแซ่บของเครื่องลาบ ความมันของไข่มดแดง และความกรอบของไข่ทอด สุดยอดครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำสุดยอดเมนู ไข่ทอดลาบมดแดงทานกันนะครับ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะครับ เทลงไป เทหอมแดงซอยที่เราซอยไว้แล้วลงไป แล้วก็ตามด้วยพริกที่ซอยไว้แล้วลงไปครับ ต่อมาก็คนให้เข้ากันนะครับ กับน้ำปลา ตอกไข่ลง2ฟองนะครับ แล้วก็ตีให้ไข่แตกเข้ากันนะครับ โอเค ทุกอย่างพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาทอดไข่กันนะครับ เปิดแก๊สเทน้ำมันลงไป ท่วมๆนิดนึงฮะ น้ำมันต้องร้อนจัดเท่านั้นนะครับ ถึงจะเทไข่ลงไปได้ ให้ขึ้นควันแบบนี้เลย รับรองฟูแน่นอน เทไข่ลงไปเลยครับ อย่าช้า โรยหน้าด้วยไข่มดแดงทันที ท่วมๆไปเลย ตามด้วยหอมแดงพริกน้ำปลาที่เตรียมไว้ โรยลงไป หมดเลยนะครับ กระจายให้ทั่วๆนิดนึง โรยหน้าด้วยต้นหอมซอย และใบโหระพาปิดท้าย ห้ามกลับด้านนะครับ กลิ่นหอมสุดยอดเลย ตักใส่จานเลยครับ กลิ่นหอม น่าทานสุดยอด โรยหน้าด้วยข้าวคั่ว แล้วก็วางมะนาวฝานลงไป เสร็จแล้วครับ ไข่ทอดลาบมดแดง ที่แสนอร่อย พร้อมทานครับ รสชาติแซ่บของเครื่องลาบ ความมันของไข่มดแดง และความกรอบของไข่ทอด สุดยอดครับ เมนูสไตล์อีสาน ไข่ทอดลาบมดแดง พร้อมให้เพื่อนๆทำตามแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูจานนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวลูกกรุงในการทำคลิป สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันอีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ